เห็นบ่สาวกอย
เห็นหน่วยเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้ยเป็นกองเลยครับ
อืมอันเด้
โอ้ย
อย่าซับเด้ออย่าซับเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้เพิ่นกองกันเลยเนาะ ทางนี้อีกสองจ้ะทางนี้ โอ้ยผงนี่ผงงามแม่งจ้ะ
บ่าวนัดสิออกมาเบิ่งครับว่ามีจักหน่อยครับ โอ้สามสิพอเนาะ
อืม จ้ะ
เจ็ดแปดเนาะหน่อยนี่โพงนี่ครับ
แปดหน่วยจ้ะอู้
โอ้หน่อยนี่คือใหญ่แท้
จะหน่วยใหญ่ๆนี่จ้ะพี่น้องโอ้ย
อือหน่อยนี่
โอ้ย
ใหญ่คือโมครับ
พี่น้อง ใหญ่แฮงหน่วยนี่
เต็มหูเลยหน่อยนี่
อัดปากหูหมู่เขานำบ่ได้เลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าละจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ป่าเก่าเนาะ
จ้า
เช้านี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องหาหอยเดื่อคือเก่าครับมื้อนี้ลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้สิมานกันบ่เนาะมื้อนี้ก็มากันสองคนครับบ่าวที่บ่ได้มาครับมื้อนี้หยุดเพิ่นหยุดเนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมานกันบ่ครับมาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ไปครับไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้
ไปจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันจ้ะมื้อนี้มากันสองคนสิหมานกันบ่จ้ะไปจ้ะ
หน่วยแรกเนาะ
ในโพรงใหม่เนาะ
อยู่ในโพรงไม้ครับ
เริ่มเห็นเลยจ้ะพี่น้อง เต็มดีเนาะ
หน้าเต็มอยู่เนาะ
จ้ะหวานดีแฮงจ้ะพี่น้อง
เขาโพรงไม้นี่ก็หน้าเต็มคือกันครับ หน่วยเดียวเนาะ
หน่วยเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้เอาไหมเอาไหม อันที่สองครับ แต่ว่าโพรงเพิ่นโพรงเพิ่นบ่เลิกแห้งครับ บ่าวนัดจอจอเข้ามาก็เห็นโตเพิ่น
จ้ะพี่น้อง
จอจอเข้ามาเห็นหน่อยหนึ่งครับ หน่อยเดียวนี่มั้ง โพรงละหน่วยบ่มัน
แต่ว่าหน่วยใหญ่อยู่เนาะ หน่วยหนึ่งหรือสองบ่เนาะ
โอ้แต่ว่าใสโอ้ยเต็มดีขนาด
อ้วนทุกผู้เลยจ้ะ
หน่วยเดียวนี่บ่
ใหญ่แฮง มันมีหน่วยหนึ่งจ้ะ
หน่วยซ้อมเพิ่นหลีอยู่ทางในพี่ครับ
สองจ้ะพี่น้อง บ่าวนัดจนสิหนีแล้วได้บางหัน
โผงก็บ่เลิกเนาะ
ผงพ้นบ่ใหญ่เนาะ
โผงบ่เลิกบ่ใหญ่ปานใดครับ อืม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ
ทีละหน่วย มีบ่
มีปะ สุดบ่
สุดครับมัน
สุดเนาะ นี่จ้ะ มีสองจ้ะผงนี่
ดุนเบิ่ง โอ้นี่ครับว่าสิมีบ่ โอ้หันนี่ คือจังสิบ่มีนี่เนาะ
จ้ะ
เป็นหูแบบนี้แหละครับหูบ่เลิก เจาะเจาะเข้าไปอย่างนั้น สองหน่วยครับ
แม่นตัวนั้นบ่าวนัด
คือมี คือมีหมด
มีอยู่
มีอยู่บ่
เด้นั่นน่ะ
หมดลิ้น ตอดเจ็บคือหยังเหรอ หมดลิ้นตอดดังนะ
นี่เอาไม้เขี่ยออกมาน่ะ อยู่นำหมุดเหรียญได้บ่
นี่มันเห็นนี่เลย
นั่นน่ะ
ทางไหน
บ่นั่นไกลๆเสียมแม่น
ทางข้างนี่บ่ โอ้ยหมดลิ้นมันนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ อยู่จั่งใดนี่
หมดลิ้นหมดตอดมันก็มาอยู่ในนี้
ปึ๊บอู้มีตัวบักหวานเลยจ้ะ อุ้ยหน่วยใหญ่แฮง เบิดใหญ่เพิ่นละจ้ะนี่
สันชายนี่สิบห้าสิบหกหน่วยก็โลเนาะ
จ้ะ
สวนใหญ่ครับ
เบิดบ่ มีหน่วยหนึ่งบ่ เพิ่นเป็นโพงบ่ใหญ่เนาะ
โผงบ่ใหญ่แล้วก็บ่
แถมมีมุดเหรียญจ้ะพี่น้อง
แล้วก็บ่เลิกครับ
จะมีหน่วยเดียวจ้ะ
มันบ่มีหมดดินมันจะอยู่ดีแล้ว
จ้ะ ขุดมาฮอดโตเพิ่นแล้วจ้ะ
หลังจากขุดลายหูครับบ่ทันพอ
จักหน่วยล่ะ
สองสองครับผม สองสอง เอาแต่หน่วยเดียวครับ มันเป็นโพงครับพี่ มันเป็นโพงทั้งทีครับ
โพงยาวเนาะ
โพงยาวมาหากันครับพี่ ตรงนี้ขุดขุดมาฝั่งหนึ่งครับ
เพิ่นจ้ะ
มันเป็นโพงอยู่กลางครับ
เป็นหูยาวๆเนาะ
เป็นโพงยาวมาครับ เพิ่นก็ไต่มา มาอยู่กันอยู่กลางสิครับ
เอามาก่อนก็ได้บ่าวนัด ย้านซับเพิ่น
สองหน่วยครับ
อันนึง อันนี้ใหญ่เนาะ
สองครับ
โอ้เพิ่นเด้ เห็นแต่ดากเพิ่นจ้ะ
อันนี้คือน้อยใส่น้อยกว่าหมู่นะ
สาม สามหน่วยสามสายเลยเนาะ
สามครับ
นี่จ้ะ ขุดหาเบิ่งน้ำปลานี่ละจ้ะพี่น้อง ช่วงเห็ดออกเพิ่นก็เป็นป่าเห็ดจ้ะ ช่วงนี้เห็ดเบิดเพิ่นก็สิเข้าอยู่ตามรูจ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าเห็ดนี่เพิ่นสิเลาะหากินเห็ดจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
หน่วยแรกครับ นี่มันขออันหัวนี่เนาะ
จ้ะ จั่งใด
เป็นโผงเข้าไป
ฟังทางนั้นพอหน่วยหนึ่งจ้ะ ทางนี้เป็นจั่งใดสิมีบ่นะ
ผมมีสองหน่วยครับ
เห็นซองจ้ะพี่น้องผม
สวยงามเนาะ สองหนึ่งก็ มีโผงไปทางไหน
เอาออกมาก่อน
ออกมาก่อนเนาะ
โอ้ย
อ๋อ หน่วยนี้ตายครับ ยังหน่วยหนึ่งครับ
แม่นอยู่บ่นะน่ะ
เห็นไหม
ตายเหือนบ่ โอ้ย
อืม ยังปัก
มีบ่
อืมว่าไง มันเป็นโผงเข้าไป
จังคอกๆอยู่
มีแต่ฟังเนาะ
เอาทางนี้ก่อนก็ได้
ฟังเห็นหน่อยหนึ่งครับ
จักหน่วย สอง
สองครับ มันเป็นโผงงามเลยนะ ต้นนี้คือเป็นอีกครับ
เอามาก่อนก็ได้สิสับ
อุ้ย
หน่วยเต็มดีแฮงเนาะ
อ้วนดีแฮงครับ สองหน่วยครับ
หน้าเต็มขนาดเลยจ้ะ
เห็นบ่เจ้ากอย
เห็นหน่วยเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้ยเป็นกองเลยครับ
อืมอันเด้
โอ้ย
อย่าซับเด้ออย่าซับเด้อ
พี่น้อง
ตันออกก่อน
ผมนะ จักหน่อยแล้วนี่ สักปล่อยว่าฟังผีก็มีครับ
พี่น้อง แนมเข้าไปทางพี่ก็เห็นจ้ะ อันเด้
โอ้โผงนี่อยู่ได้เป็นร้อยครับเนี่ย
อืมเพิ่นสิอยู่จักโตจ้ะพี่น้อง อื้อผงใหญ่อีหลีเนาะ
โอ้ยโผง คนครับ
อุ้ย
ทางผีจักหน่อยทางผีก็แมนครับครับ
ผงแบบงาม
นอนกองกันอยู่
นี่จ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้เพิ่นกองกันเลยเนาะ ทางนี้อีกสองจ้ะทางนี้ อุ้ยผงนี่ผงงามแม่งจ้ะ
บ่าวนัดสิออกมาเบิ่งครับว่ามีจักหน่อยครับ โอ้สามสิพอเนาะ
หนึ่ง จ้ะ
ขุดตั้งหลายหูครับ
สอง สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า หก
ทางนั้นมีหกนะ
ทางนี้หกครับ ทางนี้
สองจ้ะ
สองเป็นเจ็ด
เจ็ดปุ่นอีกหน่วยหนึ่ง
เจ็ดแปดเนาะหน่อยนี่โพงนี่ครับ
แปดหน่วยจ้ะอู้จะหน่วยใหญ่ๆนี่จ้ะพี่น้อง
โอ้หน่อยนี่คือใหญ่แท้
อุ้ย พอตั้งแต่ผงละหน่วยสองหน่วยเนาะ ผงนี่ละจ้ะพี่น้อง
แปดเนาะ
จ้ะเอาลุ้นกันเบิ่งอีกจ้ะ
ลักษณะหูเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เป็นหูประมาณนี้ครับ เพิ่นโตเพิ่นเข่าลม ขุดลองเบิ่งครับ
จำ โตบนเขาล้มแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าบอกเด้อ แต่ว่าคันแนมหาน้ำลายก็หายากอยู่เนาะเป็นผงดินนี่จ้ะ คันเป็นผงใหม่นี่สังเกตน้ำลายเพิ่นเอาจ้ะพี่น้อง
เกิดมีน้ำลายเป็นไตเขาเนาะ
จ้ะ
หึ นี่ก็มีสักก้อย
นั่นๆแม่นบ่
แม่นแม่นนี่เลย
อ๋อสิมีจักโตมาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง
อืมไม่มีครับมัน เจ้าพ่อบ่ฮู้ว่ามีจักโตครับ แทนเทียนนี่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสองตัว
ค่อยๆเด้อ
เอามาก่อนเนาะ
จ้ะ
โอ
หนึ่ง้
ย
หน้าเต็มเนาะจุรูเลยจ้ะพี่น้อง
อ้วน อ้วนขนาดครับ
จนสิเลยฟ้าออกมา สอง แม่นบ่นะ
แม่นบ่แม่นแท้นี่
แม่น
สิบเนี่ยบ่กันเหรอ ยังคันพอยังคันพอสิบอยู่ครับ
ได้แปดเนาะมื้อนี้เนาะ
วันนี้ได้แปดเนาะ ก็ยังมีสองอยู่สักก่อน
สองบ่
สองสามอยู่ว่ะ หน่อยนี่หน่อยหน่อยเพิ่นว่าเนี่ย
น้อยน้อย
หน่อยหน่อยเพิ่นครับวันนี้ก็สิปล่อยเพิ่นก่อนเนาะหน่อยหน่อยนี่
จ้ะ อันที่สี่เนาะ
อู้
อุ้ย
หน่อยนี่ ใหญ่ขโมครับ
พี่น้อง ใหญ่แห้งหน่อยนี่
เต็มหูเลยหน่อยนี่
อัดปากหูหมู่เขานำบ่ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ
สิเบิดสี่หน่วยครับก็
สี่หน่วยเนาะ
สิจอบเบิ่งอีก
หน่วยหน่อยเพิ่นหน่วยหน่อยเพิ่นนี่สิปล่อยเพิ่นจ้ะเพิ่นอ้วนขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง
จน
จนสิเข้าอัน
เขาอันเปลือกบ่ได้
เปลือกบ่ได้เนาะ สิเอาแต่หน่วยใหญ่เพิ่นจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสกอยครับมื้อนี้
จ้าพี่น้องนี่จ้ะ เบิ่งผลงานกันจ้ะ
ผลงานที่ได้มื้อนี้เนาะ
จ้ะเบิ่งสิ
มีแต่ใสงามๆครับมื้อนี้
ที่นับให้เบิ่งเนาะว่าได้จักโตจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืมหน่วยใหญ่ทำไง สอง สาม
สามหน่วยสุดท้ายบ่
สี่
ตอนสิอันนี้ก็มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
ห้า อ้วนแห้ง
หน่วยอ้วนๆครับ
หก เจ็ด แปด หน้าเตรียมจะดูเลยเก้าอู้หน่วยนี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด
มื้อนี้ได้
สิบแปด
มื้อนี้ได้
สิบเก้า
ได้ยี่สิบอยู่เนาะ
จ้ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามจ้ะพี่น้อง มีแต่ไซส์งามๆ
ยี่สิบสามหน่วยครับมื้อนี้ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
กันใส่ใส่รุ่นนี้ สิบห้าหน่วยโลครับสิบห้าสิบหกหน่วยโลเนาะ
อ่า ประมาณสิบห้าฮอดถึงสิบแปดหน่วยโลจ้ะคันรุ่นนี้เนาะนี่รุ่นนี้
รุ่นใหญ่ๆครับ
แต่คันเป็น
แต่ว่านี่ก็ บ่าวนัดขายก็สิคะใส่ไปเลยเนาะ
จ้ะคะๆกันไปจ้ะพี่น้อง ก็สิมีทั้งหน่วย
บ่ได้แยกบ่ได้แยกไซส์ครับ
กลางเนาะก็สิประมาณรุ่นนี้ละจ้ะ ตัวนี้ก็สิ เอาไปปล่อยเนาะเพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปการมาหาหอยเดื่อมื้อนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ไป สิบเอ็ด สิบสองหน่วยครับมื้อนี้ ไข่กว่าเมื่อวานอยู่ครับเมื่อวานนี้ได้สิบเจ็ดครับมื้อนี้ได้ยี่สิบกว่าอยู่เนาะ ถือว่าหมานอยู่ครับ สำหรับรสชาติเพิ่นก็ ออกขมๆแน่ครับพี่น้องหอยเดื่อเป็นรสชาติเพิ่นอยู่แล้วครับ แต่ว่าช่วงช่วงนี้เพิ่นก็ สิออกมันๆแน่ครับขมๆมันๆแน่ครับบ่คือช่วงหน้าฝนครับช่วงหน้าฝนนี่เพิ่นสิขมครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่น เข้าโพงเข้าโกนครับเพิ่นก็สิเก็บไขมันเก็บหยังไว้ช่วงหน้าหนาวก็สิรสชาติก็สิออกขมๆมันๆครับพี่น้อง แล้วแต่คนมักครับคันผู้มักกินขมก็ สิกินได้อยู่ครับคันผู้ใดบ่มักขมก็สิว่าขมครับ เพราะว่ารสชาติเพิ่นก็เป็นแนวนี้ครับพี่น้องเพิ่นขมครับ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวช่วงนี้เพิ่นสิขมมันครับ บ่ขมคือหน้าฝนแห้งปานใดครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ทะลุนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญามใหญ่ครับ